เขาก็คุยกันมาตลอดจนบีจับได้ก็คือสิ้นเดือน
ค่ะ
เขาคุยกันมา13วัน
อืม
อืม
พอดีตอนนั้นก็ได้มีโอกาส คุยกันว่าโอเคมีอะไรไหมหรือว่าจะคุยกันหรือเปล่าเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ใช่เขาไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาก็ยังเสียบีไปไม่ได้
Club Friday.
ยื้อไว้หรือไปได้แล้ว
บีเลือกคำตอบของตัวเองไว้หรือยังคะ
ควรไปได้แล้วค่ะต้องแจ้งก่อนว่าบีคบผู้หญิงนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็คือบีจะอายุห่างจากน้องเขา15ปี
ครับ
อืม
ค่ะคบกันตั้งแต่น้องเขา18ตอนนี้น้องเขา
อืม
ค่ะค่ะ
22น้องไม่เคยเกเร ไม่เคยดูแลดีมากทุกอย่างไม่เหมือนเด็กแต่พอวันหนึ่งอะค่ะเขาได้ไปมีงานที่มหาลัย
ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะ พอดีไปเจอกับรุ่นพี่ในคณะ
ครับ
ที่ห่างกันประมาณ8ปีอะค่ะ
ครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาน่าจะคุยกันมาตลอดแต่พอดีบีอะค่ะเห็นความแตกต่างก็คือน้องเขาจะไม่เคยกลับบ้านค่ำ
อา
ไม่พอพักก็จะต้องกลับมาตลอด
อืม
แต่ว่าไม่สงสัยนะคะให้เกียรติเขา
ครับ
ค่ะ
จนวันหนึ่งมันทนไม่ไหวค่ะก็เลยเขาเคยล็อกอิน Facebook ในเครื่องเรา
อืม
บีก็เลยโอเควันนี้ขอเข้าไปดูแล้วกันทั้งๆที่เราไม่เคยเข้าเลย
ครับ
ค่ะ
เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ
ครับ
เขาก็คุยกันมาตลอดจนบีจับได้ก็คือสิ้นเดือน
อืม ค่ะ
เขาคุยกันมา13วัน
อืม
อืม
พอดีตอนนั้นก็ได้มีโอกาสคุยกันว่าโอเคมีอะไรไหมหรือว่าจะคุยกันหรือเปล่าเขาก็บอกว่าใช่เขาไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาก็ยังเสียบีไปไม่ได้พอดีเขาก็พยายามทิ้งโทรศัพท์ไว้นะคะเพื่อชัดเจนว่าบีดูได้นะ
ค่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรแล้วนะแต่พอดีบีมันมีความที่ไม่เหมือนเดิมอะค่ะพี่อ้อยพี่เฟียสค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
บีก็เลยขอเข้าไลน์ได้ไหมเขา
อืม
อืม
ใส่รหัสไว้เขาบอกว่าโอเค โอเคค่ะเห็นข้อความที่เขาทักกัน
อืม
แต่เขาคงคุยแล้วลบคุยแล้วลบบีก็เลยบอกว่าโอเคละเข้าใจแล้วก็เลยเขาก็ถามว่าจะทำยังไงบีก็เลยบอกว่าถ้าแบบนี้ก็แยกกันใช้ชีวิตแล้วกัน
อืม อืม
อืม
แต่ตอนนี้ตัวบีเองมันคิดถึง ค่ะ
แล้วตอนนี้พอบอกว่าขอใช้ชีวิตเองก็คือต่างคนต่างแยกย้ายนะ
น้องเขาก็ใช้คำพูดคำหนึ่งว่าเขาไม่อยากไปหรอกแต่เขาก็กลัวเขาจะรักไม่เหมือนเดิมนะกลัวเราเสียใจต้องบอกพี่อ้อยกับพี่เฟียสก่อนว่า
ครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกคือเขาก็พยายามออกไปแล้วค่ะแต่เหมือนเขาคิดในความดีของเราอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืมๆ
ครั้งนี้เขาก็ขนข้าวขนของไปแล้ว
พี่อะรู้สึกมากๆกับประโยคที่เขาบอกว่าเขากลัวเขาจะรักหนูไม่เหมือนเดิมเขากลัวว่าถ้ารักกันต่อไปหนูต้องเสียใจแน่ๆคือคำเนี้ยมันความหมายโดยนัยก็คือ
อืม
เขาคงไม่ได้เอาหัวใจมาฝากไว้ที่เราเหมือนเดิมแล้วอะค่ะบี อันนี้อยากให้ยอมรับความจริงตรงจุดนี้ก่อน ถูกไหมคะ
ค่ะ
คือพี่เข้าใจหมดเลย เวลารักเขาเราก็ซื่อสัตย์เนาะ แต่เวลาที่คนที่รักเราน้อยลงอ่ะเขาจะรู้สึกเลยว่าการที่เขาจะคุยกับคนอื่นก็ไม่เห็นผิดนี่นาก็ในเมื่อกับคนเดิมก็ฉันไม่ได้รู้สึกเท่าเดิมแล้ว
ค่ะ
อืม
บางคนก็เลยสามารถที่จะทำอะไรแบบนี้ จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะฝ่ายที่รักมากกว่าเจ็บมากกว่าไงคะ
ครับ
เขาใช้เหตุผลว่าเรื่องนั้นนะคะ
อืมๆค่ะ
บีอาจจะตอบสนองเขาได้ไม่พอเขาก็เลยต้องหา
ค่ะ
เพราะว่าเนื้อหาที่เขาคุยกันนะคะเป็น18บวกหมดเลยกับผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่า มันมีในคือมันไม่ใช่แค่นั้นมันเหมือนเขาผู้หญิงคนนั้นเป็นโลกใบที่สอง
อืม
ซึ่งเขาใช้คำพูดอะไรเหมือนพูดกับเราส่งผลสวนศอกให้กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เลยทำให้บีรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นมัน
อืมๆ
อืม
รวมไปถึงเรื่องอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
หรือแม้แต่นะคะต่อให้ตอบสนองในเรื่องนั้นไม่ได้ถ้าคนที่ยังรักกันทั้งสองคนจะช่วยกันบริหารจัดการ
อืม
เพียงแต่วันนี้จะด้วยเหตุผลกี่ร้อยข้อมันจะโยงกลับมาที่เขาไม่รักเรามากพอจะเดินหน้าต่อแล้วไงคะบี
ครับ
และที่สำคัญค่ะบีพี่อ้อยว่าวันนี้ถ้าถามว่าต้องทำยังไงต้องจัดการความรู้สึกของตัวเองค่ะ
ตอนนี้บีจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงบ้าง
ค่อนข้างหนัก
ยาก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 อยู่
ครับครับ
ใช้เวลาและที่สำคัญคือวันนี้บีเองก็ไม่ได้เป็นคนผิดอะไรนะพี่ว่าความรักของคนที่เดินหน้าไปเรื่อยๆความเบื่อทำหน้าที่ทุกวัน
อืม
ถึงได้บอกไงคะว่าความรักมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกแหละเมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แล้วนะว่าเราจะรักกันแบบวันนี้หรือเปล่าวันนี้ก็แค่รับมือยอมรับทุกความอ่อนแอของบีค่ะและพี่เชื่อว่าคนที่ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองได้ถือว่าเข้มแข็งไปแล้วครึ่งหนึ่งและก็เข้าใจค่ะเวลาที่คนสองคนความรักไม่เท่ากันน่ะ
อืม อืม อืม
คนที่รู้สึกน้อยกว่าเจ็บน้อย คนที่รู้สึกมากกว่าจะเจ็บมาก
อืม
นะคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ็บมากก็ไม่ต้องตกอกตกใจหรือพยายามจะหาเหตุผลนู่นนี่นู่นนี่ฉันไม่ดีใช่ไหมฉันผิดใช่ไหมบางทีเราก็ดีทุกตรงอะค่ะยกเว้นตอนนี้ไม่ตรงใจแล้วเท่านั้นเอง
อืม อืม
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ยื้อไว้หรือไปได้แล้ว